กับผมนายณณัฏฐ์ หงษ์ชูเวช สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ขอร่วมอภิปรายญัตติร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ก่อนอื่นขอเรียนว่าผมเห็นด้วยกับ กับหลักการของร่างพรบทั้งห้าฉบับนี้ถึงแม้บางฉบับ ปลดล็อกแบบฟรีสไตล์บางฉบับก็ควบคุมแบบเข้มงวดเกินไปจนจะทำอะไรก็ดูยากไปหมดครับแต่แน่นอนครับท่านประธานวันนี้พวกเราสามารถใช้พื้นที่ของสภาแห่งนี้มาร่วมพูดคุยกันเพื่อหาความเห็นที่ตรงกันและเป็นที่ยอมรับของสังคมครับ วันนี้ผมขอยกตัวอย่างว่าทำไมเราถึงต้องเห็นด้วยให้มีการแก้ไข ข้อแรกครับเป็นความล้าหลังของพรบฉบับเดิมที่ต้องปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยให้ทันกับโลกปัจจุบันครับท่านประธาน ข้อสองคือพรบฉบับนี้จะมีผลต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการสร้างรายได้โดยตรง ผมขอยกตัวอย่างครับ การกำหนดพื้นที่ควบคุมการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งส่วนนี้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวจริงๆผมทราบมาว่าในอดีตครับเรามีความพยายามที่จะจัดกิจกรรมระดับโลกแต่ไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมได้เพราะด้วยเหตุผลทั้งด้านเอ่อเรื่องพื้นที่ความเหมาะสมที่ผู้จัดงานไม่สามารถที่จะ ไปใช้ในพื้นที่ของหน่วยงานราชการได้ ผมขอเสนออีกหนึ่งตัวอย่างเป็นเรื่องของสนามกีฬาครับส่วนใหญ่สนามกีฬาของประเทศไทยนั้นถ้าไม่ตั้งอยู่ในสถานที่ศึกษาหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีสนามของเอกชนนั้นเป็นส่วนน้อยที่มีศักยภาพและความเหมาะสมที่จะสามารถที่จะจัดกิจกรรมระดับโลกได้ ในการแข่งขันกีฬาของต่างประเทศครับที่เราจะเห็นการถ่ายทอดสดตามทีวีนะครับเราจะเห็นว่าการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามจุดจำหน่ายหรือผู้ที่สะพายถังเครื่องดื่มอยู่ข้างหลังสามารถเดินขายภายในสนามได้หรือเขาจะมีสถานที่นะครับที่อำนวยความสะดวกให้กับแฟนกีฬาที่เข้าไปรับชมและเชียร์การแข่งขัน แต่ในประเทศไทยครับท่านประธาน ไม่สามารถทำได้เพราะขัดต่อกฎหมาย เรื่องสถานที่ห้ามจำหน่ายห้ามบริโภคส่วนราชการของเรามีพื้นที่ที่เหมาะสมมากมายครับท่านประธานแต่ไม่สามารถใช้พื้นที่นั้นได้เต็มศักยภาพผมมองว่ามันเสียโอกาสวันนี้ครับผมเลยคิดว่าเราอย่าหลอกตัวเองครับเราต้องมาหาทาง หาจุดร่วมกันให้ได้ ตอนนี้ครับรัฐบาลนำโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินพยายามผลักดันให้มีการจัดกิจกรรมระดับโลกด้านต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับนักท่องเที่ยว เช่น วันนี้เมื่อข่าวเมื่อไม่กี่วันนะครับ เราก็จะมีเทศกาลดนตรีระดับโลกหรือ Tomorrowland หรือจะมีเทศกาลดนตรีจากญี่ปุ่น Summer Sonic และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เพื่ออะไรครับ เพื่อส่งเสริมด้านการลงทุนการจ้างงาน เพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบ และสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ แม้ว่าหลายคนนะครับ เคยมองว่าอันนี้มันเป็นความฝันเฟื่อง แต่ท่านนายก ท่านทำให้เห็นแล้วครับว่าเรามีศักยภาพในการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก แบบนี้ไม่เรียกว่าสุดยอดเซลแมน ไม่ใช่เซลแมนขายฝันตามที่ถูกกล่าวอ้างแน่นอน ทั้งๆที่ท่านตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ผมคิดว่าอันนี้เป็นการเริ่มต้นของการแก้ไขผ่อนคลายกฎระเบียบเหล่านี้ ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับ แต่เป็นการสร้างรากฐานที่พร้อมให้ลูกหลานของเรา ให้มีต้นทุนมากพอไว้ต่อสู้กับประเทศต่างๆ ผมสนับสนุนนะครับ ให้มีการผ่อนคลายการควบคุมวันเวลาจำหน่าย รวมไปถึงการกำหนดข้อยกเว้นพื้นที่จำหน่าย และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้มีความเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงของสังคมในปัจจุบัน ผมขอย้ำนะครับว่าให้เหมาะสมกับความเป็นจริงในสังคมปัจจุบัน เพื่อไม่ให้ประเทศไทยของเรานั้นเสียโอกาส รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนี่ดีนะครับท่านประธาน แต่ถ้ากฎระเบียบไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเสียบ้าง ผมว่าประเทศเราจะสู้เขาไหวหรอครับ ตรงนี้ผมต้องบอกว่าร่างของท่านชนินนั้นมีความครอบคลุมในส่วนพื้นที่จำหน่าย พื้นที่บริโภค โดยคำนึงถึงหลักเรื่องเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว นี่เป็นส่วนสำคัญครับท่านประธาน ถ้าหากเราปลดล็อกตรงส่วนตรงนี้ได้ เราจะช่วยพัฒนาและดึงดูด ให้การจัดการแข่งขันในประเทศไทยนั้นมีสีสันมากยิ่งขึ้น การแก้ไขพรบฉบับนี้ก็เหมือนเราชงเครื่องดื่มครับท่านประธาน เข้มไปดื่มเต็มที่ปลดล็อกทุกอย่างไม่ควบคุมอะไรเลย ก็เมาเร็วขาดสติ ตื่นมาก็แห้งครับ ถ้าดื่มแต่น้ำเปล่าควบคุมมันทุกอย่าง ประเทศไทยก็เสียโอกาสขาดสีสัน ของแบบนี้ครับท่านประธาน เราต้องให้มีความพอดีพอดี ถึงจะกลมกล่อม ทุกภาคส่วนถูกใจพอใจสามารถสนุกสนานเต็มที่ไปด้วยกัน เพื่อไม่ให้มีใครให้เมาจนหมดสติ หรือเบื่อจนกลับบ้านก่อน เพื่อความรอบคอบในการแก้ไข ผมจึงขอรับหลักการของร่างพรบทั้ง ห้า ฉบับครับ ท่านประธานขอบพระคุณครับ